สวัสดีครับ นะสัญญาณมันอาจจะขัดข้องไปนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะ เรายังไม่รู้ว่า มันจะต้องทำแบบไหนบ้างนะ ไงๆก็ลอง ลองทนทนดูหน่อยนะครับครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็ถ้ามีก็จะพยายามปรับปรุงให้มันดีกว่านี้นะ เล่นๆไปก็สัญญาณมันหลุดนะครับ กี้ชาร์จไว้แบตมัน อุณหภูมิมันร้อนมันก็เลยตัด แล้วก็หายไปแป๊บนึง ก็เลย ทำการล้างยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะทำการล้างต่อกัน นะ ก็ยังคาอยู่ที่ การล้างด้วย ตัวแรกไปแล้ว เป็นไงบ้างครับ สัญญาณมันขาดขาดหายหายไปหน่อยมันหลุดมาสองครั้งละ นะ จะล้างพยายามล้างให้เสร็จนะครับ เมื่อกี้เราล้างด้วยโซดาไฟไปแล้วเนี่ยอันอันนี้ เห็นไหมเราล้างเรามาต่อกันจากเมื่อกี้นี้นะล้างโซดาไฟเห็นไหมคราบ คราบเขียวๆก็ยังอยู่มันจะเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะเราจะเห็นได้ชัดเนี่ย ล้างโซดาไฟไปมันก็ไม่ได้ออกนะครับ คราบ นะเดี๋ยวเรา พอครั้งที่สองเราก็ใช้ผงชูรสเนี่ยครับ นะที่บ้านเราไอ้ยี่เนี่ยเราก็จะมาใส่ขวดไว้ผงชูรสเนี่ยเห็นไหมเป็นเกล็ด ใส่ถุงทิปสักหน่อยนึง มันก็ยังเป็นเกล็ดอยู่ เห็นไหมครับ ไม่ทราบว่า เสียงได้ยินกันชัดเจนไหมครับถ้าไงได้ยินชัดเจนไงก็ลองลองกดหนึ่งมานะครับถ้าชัดเจนถ้าไม่ได้ชัดก็กดสองก็ได้ครับ จะได้ปรับปรุงเรื่องเสียง เพราะว่าครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ต้องมีความขรุขระ ขรุขระกันบ้าง นะครับนะ เราก็จะพยายาม มีอะไรก็จะมาทำให้ดูนะครับเผื่อ ถ้านำไปใช้ได้ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อจงนะครับ มันเกิดการ ค่าออกไซด์มันเยอะสนิมเยอะเราจะล้างให้ดูว่า เมื่อล้างเสร็จแล้วเหรียญจะเสียหรือเปล่านะเนี่ยผงชูรสเราใส่ไปแล้ว ไหม ทำให้มันเข้ากับกับน้ำอยู่ใส่ไม่ต้องเยอะพอท่วมเหรียญไหม นี่ผงชูรสยังละลายไม่หมด อืม เขย่าให้ผงชูรสละลายให้หมด อืม ไม่หมดแล้วอ่า ยังไงก็ลอง ทนทนดูหน่อยแหละครับอย่าเพิ่งเซ็ง <laughs> ครั้งแรก ไม่เคยไม่เคยไลฟ์ ไม่เคยไลฟ์สดแล้วก็ไม่เคยให้ แบบนี้พูดแบบนี้ ก็ลองดูนะครับ อ่าเมื่อ แม้ผงชูรส มันละลายกับน้ำดีแล้วเราก็ใส่เหรียญลงไป นะครับ แล้วเราใส่พอท่วมเหรียญนะครับไหมใส่แล้วก็ลองดู ไม่งั้นเราวางทิ้งทิ้งไว้หน่อยก็ได้ไหม ทิ้งไว้ เดี๋ยวจะดูว่ามันมี ปฏิกิริยายังไง นะครับ ไม่ต้องทิ้งไว้นานแป๊บเดียวแหละ ดูว่าพอว่าคราบสนิม สีฟ้ามันหลุด เราก็พอเห็นไหม ตอนนี้เรา ใส่ผงชูรสแล้วก็เอาพระใส่เข้าไปไหมจะเห็นได้ว่าคราบสีฟ้าไหม เห็นไหมครับออกแล้วไหมเมื่อกี้เราล้างด้วยโซดาไฟไหมคราบสีฟ้ายังอยู่สีเขียวอยู่ไหม พอเรา เช็ดแล้วก็เอามาล้างด้วยผงชูรสเห็นไหมครับคราบ เขียวๆที่อยู่ตามเหรียญเมื่อกี้นี้เห็นไหม เห็นไหมเรากดดูจะออกแล้วไหมครับเนี่ยแม้เป็นสีฟ้าเข้มเลยไหมครับ ไม่ต้องทิ้งไว้นานหรอกครับ แป๊บเดียวเนี่ยไหมมองดูว่าพอ คิดว่านั่นแล้วเนี่ยไหมครับน้ำเป็นสีฟ้าเลยครับเมื่อกี้เหรียญนี้เป็นสีฟ้าไหมฮะ อืมนะทิ้งไปนานเดี๋ยว เดี๋ยวจะใหม่เกิน <laughs> อ่าเนี่ยไหมเราดูว่าพอว่ามันเกลี้ยงนะไม่เกลี้ยงเราก็ล้างซ้ำเดี๋ยวลองดูว่าเที่ยวแรกจะเกลี้ยงหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อน ดูว่าครั้งแรก อ่าแล้วเราก็มาจุ่มน้ำล้างน้ำธรรมดาเนี่ยครับ อืม เห็นไหมครับเมื่อกี้สนิมเยอะไหมตอนนี้ออกแล้ว เห็นไหม แล้วเราก็เช็ดด้วย กระดาษเช็ดชู่ ซับให้แห้ง แล้วเดี๋ยวลองมาดูที่ว่า เราพอใจไหม ไหมครับเมื่อกี้เขียวผิดกันไหมครับ น่ะเมื่อกี้สนิมเขียว เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นไงเขียวๆ หายแล้วยังเหลือเหลืออีกนิดนึงนิดหน่อยข้างหลังสวยแล้วครับ ไม่มีข้างข้างหน้าก็เหลือแต่ข้างข้างนี้ อย่างนี้เราจะล้างซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนี่ย ล้างด้วยโซดาไฟอีกสัก สักรอบแป๊บหนึ่ง เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับฟ้าความเขียวมันยังอยู่เห็นไหมครับข้างนี้ข้างเดียว เห็นไหมยังอยู่ เนี่ยอันนี้อันนี้เมื่อกี้โซดาไฟใช่ไหมเนี่ยก็ยังยังยังใช้ได้อยู่นะ ลองล้างสักครั้งนะ ลองดูว่าไอ้เขียวๆตรงนี้จะออกไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเราก็จุ่มอ่า ใช้เหรียญ ล้างโซดาไฟอีกรอบทำเหมือนเดิมครับ ครั้งแรกอ่ะ เรา ใช้โซดาไฟแล้วก็ ใช้แปรงนุ่มๆครับปัดเผื่อมันมีตามซอกตามเบ้าตาตามลายต่างๆอ่ะที่มันคาบ ค่าของออกไซด์เขียวๆมัน มันเกาะอยู่ มันก็จะได้ออก เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ปัดเบาๆ แค่ล้างสิ่งสกปรกออกไป อ่า เสร็จแล้วเราก็นำขึ้นมาล้างน้ำเปล่า เห็นไหมครับ อืม นะ ไงก็ ขรุขระนิดนึงครับเพราะไม่เคยไลฟ์ครั้งนี้ครั้งแรก ลองดูนะเราล้างน้ำเปล่าก็กระดาษเช็ดชู่ ซับให้แห้ง เหรียญนี้เหรียญแพงนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกสองสี่ แปดสี่ถ้าจำไม่ผิด เหรียญหายากครับเหรียญเก่า เห็นไหมครับ นี่เราล้าง เสร็จแล้วเราก็ ล้างด้วยผงชูรสอันนี้อันนี้เราทิ้งไปก่อนมันเขียวแล้วเราก็ทิ้งไปเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ นะ เปลี่ยนใหม่เททิ้งไปแล้ว แล้วก็ ผงชูรสเนี่ยตามบ้านนี่แหละที่ ใส่อาหารนี่แหละครับ เห็นไหมใส่ไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำไป ใส่น้ำพอท่วมเหรียญนะครับ เห็นไหมใส่น้ำไปเห็นไหมผงชูรสยังอยู่ยังไม่ละลายแล้วก็ เขย่าให้มันละลาย นะ ครั้งแรกถ้ามันมันไม่หมดเราก็ล้างซ้ำทำแบบอย่างแรกครับ เขย่าให้ผงชูรสเห็นไหมยังเป็นเกล็ดอยู่ไหมครับ เดี๋ยวให้มันละลายนิดนึงรอสักแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นกล้องให้ดูเลยว่าล้างเสร็จแล้วจะมีผลอะไรไหม เขาบอกว่าล้างแล้วเหรียญจะเสียเสียหายเกิดการเสียหาย นี่ เอาเหรียญแพงมันล้างให้ดูเลยหลวงพ่อจง ดูที่ว่า เหรียญ เหรียญแกะบล็อกสดหรือเหรียญถอดเดี๋ยวรู้กัน นะครับ จุ่มแล้ว แล้วพอท่วมเหรียญนะครับ ก็วางไว้ เห็นไหมครับเนี่ยน้ำพอท่วมเหรียญ อืม สีฟ้าเริ่มออกอีกนิดที่ค้างๆอยู่น้ำก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่ไหมครับ เห็นไหมครับ อืม น้ำเปลี่ยนสีแล้วกี้ใสๆก็เป็นสีฟ้าไหมครับ เนี่ย ไม่ต้อง ไม่นานนะไม่ต้องไม่ต้องทิ้งเป็น เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นอะไรอย่างนั้นไม่ได้ เหรียญเดี๋ยวมันก็จะ กัดเหรียญมากไป ให้ล้างพอว่าคราบฟ้าออกมองดูเราก็มองดูด้วยตาเนี่ย ว่ามันเกลี้ยงหรือยังพอใจที่เราหรือยังเห็นไหมครับ เกลี้ยงยังเยอะตอนนี้ก็ชักน้อยแล้วครับเห็นไหมครับ อ่ะ แม่เราก็ ใช้แปรง ปัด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  พอล้างน้ำ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราขึ้นกล้องให้ดูว่าว่า พอล้างแล้วจะสวยไหม หรือว่าเละก็มาดูกัน เละกับเหรียญนี้เหรียญแพง <laughs> มีจะมีใครกล้าล้างไหมเนี่ย บรรดาเซียนใหญ่ๆจะกล้าล้างไหมเนี่ย ต้องเก่าต้องคงสภาพเดิม นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห เห็นไหมครับ อืม หนสองก็สวยนะครับ เห็นไหมเกลี้ยงละแค่นี้ก็สวยแล้ว เห็นไหมมองมาใหม่นะครับ นะ เรามองว่าใหม่เลยทีนี้มองว่าใหม่เลยเห็นไหมครับธรรมชาติ เดี๋ยวเราขึ้นกล้องให้ดูว่า เมื่อล้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวดู ดูที่จอ บางทีก็อ่ะอยากจะเอาไปล้างลองดูบ้างก็มีเพราะว่าทองแดงนั้นมันคราบสนิมมัน คราบออกไซด์มันเกิดเยอะมาก ไหมเมื่อกี้เรา เน็ตมันออกหลุดไปครั้งหนึ่ง อุณหภูมิเครื่องมันร้อนตอนนี้ถ่านก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยว มาชมกันดีกว่านะเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้เพราะคลิปนี้เป็นคลิปแรก ขึ้นกล้องให้ดูก่อน นะนี่ เอาให้เห็นกันเลย เห็นไหมครับ ดูที่ว่า ยังมีหลงเหลือความเก่าไหมโอ้โห ต่างกันเลยนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้เรามองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ชักเริ่มเห็นแล้ว นะ อ่า เดี๋ยวมาดูที่กล้องกัน กล้องกำลังขยายให้ดู ว่า จะสวยงามขนาดไหน ล้างแล้วจะเป็นยังไงบ้างโอ้โห เห็นไหมครับ บล็อก ที่แกะบล็อกสดเห็นไหมดูความ สวยงามของพุทธศิลป์การแกะเห็นไหมดูตาดู แววตาดูดวงตาเป็นเม็ดนะครับนี่ล้างแล้วเห็นไหมเมื่อกี้เรามองไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหมเราขยายได้ครับเห็นไหม ดูการแกะ นะอย่างนี้ แล้วเราจะไปตีเก๊ยังไงล่ะครับตรงนี้มันทำไม่ได้นะถอดก็ถอดยาก เสี้ยนตามการแกะ นะดูเม็ดตาดูแววตา นะ ลองชมเอานะครับตัดสินใจเอา ว่า ว่าจริงหรือไงจริงเท็จยังไงเห็นไหม นี่เราล้างเสร็จเราขึ้นกล้องให้ดูเห็นไหมดูธรรมชาติเห็นไหมการแกะพื้นผิวตึงเห็นไหม ร่องรอยการแกะไหม ดูตะแกรงนะ สามารถแยกแยะได้เลยว่า แกะอันไหนทับอันไหนเส้นไหนนะดูเม็ด ทุกอย่างไหม ชัดเจนนะอันไหนใครบอกว่าไม่แท้ก็ลองเอาเหรียญที่แท้มาเทียบกันดูได้นะครับดู ดูห่วงนะห่วงเล็กเจาะ เห็นไหมครับธรรมชาติ ล้างแล้วความเก่าก็ยังอยู่ธรรมชาตินะครับนะ เนี่ยดูดูคราบเบ้า สีดำๆก็ยังยังอยู่เห็นไหม ทองแดงการแกะ เห็นไหมครับ ดูตาดู ดูหน้าผากนะครับ ตาดูแววตานะ ทุกอย่างต้องชัดเจนหมดครับ ไม่มีเบอร์ไม่มีข้างไหนจะมา ตื้น สึกไปข้างไม่มีฮะดูร่องรอยการแกะ แบบนี้ถอดยากครับ ถอดได้ก็คือถอดซิลิโคนได้ แต่เดี๋ยวนี้มัน มีวิธีใหม่ที่ถอดก็คือฟอสปาร์คครับอันนั้น ต้องดูให้ละเอียดนิดนึงต้องใช้ความชำนาญนิดนึง ใกล้เคียงมากแต่ก็ยังไม่เหมือนโลหะค่าโลหะถ้าตรวจกันก็ยังไม่ได้ รายละเอียดเขาอาจจะคมชัดเยอะมากกว่าบางคนที่ยังไม่เคยเห็นของจริงก็ อาจจะหลงได้ ไหมครับดูร่องรอยการแกะจีวร นะครับความคมชัด นะพื้นผิวตึง ดูแขน ดูดูยันนะครับ นะร่องรอยการต่อยัน นะครับมีมิติ พอออกจากบล็อกจริงธรรมชาติต้องมีพื้นผิวเสี้ยน นะฮะไม่มีเป็นขี้กาก เห็นไหมครับนิ้วไหม ถ้าถอดแล้วนิ้วจะติดกันนะมองแยกนิ้วไม่ได้นะแถมมองให้ดียังจะยังจะมีเล็บให้ด้วยไหม แกะได้สวยงามมากพุทธศิลป์ วัดจงนี่ สวยมากเห็นไหมดูความเก่า นี่ล้างเสร็จก็ขึ้นกล้องให้ดูเห็นไหมครับ เนี่ยดูธรรมชาติ เห็นไหมครับ ดูยันเด จะไปถอดยังไงครับเงี้ย ยากมิติการต่อยันระหว่างรอยต่อ เพราะเหล็ก เหล็กขูดเหล็กอะครับ เห็นไหมฮะธรรมชาติสวยงามนะ เหรียญดังด้วยครับหลวงพ่อจง จาดจงคงอี ยุคสงคราม เห็นไหมครับดูความสวยงามพุทธศิลป์ พื้นผิวเหรียญ นี่ทองแดงนะครับเนี่ยนะเราล้างแล้วนะจะเห็นรายละเอียดมองง่าย ก็ไม่เห็นใหม่ นะขึ้นกล้องนะเก่าธรรมชาติเดี๋ยวดูด้านหลังบ้าง เห็นไหมครับอันดูด้านหลังดูดูตั้งแต่ หูเลยหูเหรียญเห็นไหมครับ หู นะครับหูอ่ะเราออกซูมออกหน่อย เห็นไหมครับหูเล็กเจาะทีเดียว นะไม่ใช่หูใหญ่หูกว้างหูกว้างก็นั่นแหละคือ เหรียญที่ถอดพิมพ์ นะ ร่องรอยการต่อยันก็จะไม่มี นะ ถ้าเราแยกได้ว่าบล็อกแกะสดเป็นแบบไหน บล็อกถอดเป็นแบบไหน มองแป๊บเดียวไม่ต้องเป็นเซียนนะครับไม่ต้องไปพึ่งเซียนนะครับ ชาวบ้านก็รู้ครับ เรามาเทียบกันเหรียญสองเหรียญมันที่ว่าแท้แท้ของเขาอะเอามาขึ้นเทียบกันเห็นอย่างนี้ก็รู้แล้วครับว่า ร่องรอยการแกะการถอด มันต่างกันเยอะครับธรรมชาติ นะร่องรอยการยัน รอยต่อยัน นะมีมิติ ร่องรอยไหมทั่วเหรียญ ไหมความคมชัด ดูดิ เห็นไหมครับนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆสักนิด เห็นไหมฮะเนี่ย ดูดู ในเชิงช่างกับการแกะเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะ นี่ นะฮะ ซูมเข้ามาใกล้หน่อยไหมจะได้มองง่ายเห็นไหมครับ ธรรมชาติ ทองแดงนะทองแดงก็ยังเป็นทองแดงลึกๆกับทองแดงเถื่อนออกสีชมพูข้างในนู่น พื้นผิว นี่ดูยัน ทุกอย่างต้องชัดเจน นะครับเห็นไหม ดูยันดูการแกะ ถอดยากครับ ถึงฟอสปาร์คได้ใกล้เคียงก็ยัง ก็ยังไม่เหมือนครับ นะ ไปดูในหนังสือก็ดูยากครับ หนังสือที่ลงกันไว้ครับ ถ้าเราเรารู้ว่าบล็อกแกะสดแบบไหนบล็อกถอดแบบไหนแล้วเห็นหนังสือก็รู้แล้วครับ เห็นหูก็รู้แล้วครับ หูรูเจาะก็ใหญ่ก็รู้แล้วครับว่าเป็นบล็อกถอดขี้กากหน้าตามองอะไรไม่ชัดสักอย่าง แล้วก็ชี้ตำหนิว่ามีตรงนี้ตรงนี้ต้องมีตรงนี้ เห็นไหมครับเพราะเซียนแต่ละคนยังชี้ตำหนิไม่เหมือนกันเลยเหรียญยังไม่เหมือนกันเลย แต่เหรียญของชาวบ้านทำไมไม่ว่าจะเนื้อทองแดงเนื้อนิกเกิลเนื้อ กระไหลทองเนื้อ ทุกอย่างอยู่คนละที่เอามาเทียบกันก็ยังเหมือนกันทุกอย่างแต่ของเซียนล่ะ ไม่เห็น เหมือนกันสัก เหรียญนะ อาจไม่เชื่อลองไปดู การชี้ตำหนิของแต่ละท่าน ว่าเป็นยังไง เก่าดูความเก่าก็ดูได้ที่บอกว่าต้องเก่าต้องเก่า เก่าธรรมชาติเรียกว่าเก่า ใช้น้ำยาทำเก่า ทำสึกแล้วก็ทำให้เก่า ดูง่ายเหรียญออกดำๆค้ำๆนะ สึกๆมองหน้าตา หลวงพ่อยังมองไม่ออกตาเติมไม่มีผมก็ไม่มี นะเนี่ยดูการแกะ อย่างนี้จะไปถอดยังไงอ่ะ เนี่ย โอกาสถอดยากไม่มีสิทธิ์อ่ะ แต่เซียนเขาก็ไม่เล่นกันเพราะว่า เขาเล่นเฉพาะ ในกลุ่ม สายใครสายมันสายตรง เอาเหรียญแบบนี้เข้าไปเขาก็ไม่มองอ่ะก็ตีว่าเป็นพระใหม่พระย้อน อ่าไม่เชื่อลองเลย ลองเอาไปดิไม่มองหรอก เจอพระงี้ตกใจ เจอเซียนเจออะไรตกใจ ทีชี้ตำหนิบอกโอ้ต้อง รอยต่อยันต้องคม รอยเห็นไหมเห็นไหมรอยต่อยันเห็นไหมครับรอยต่อยันเห็นไหม ไปเจออย่างนี้เข้าไปนี่ไงคือรอยต่อยันธรรมชาติ นะครับ สมัยก่อนต้องเป็นข้างเลื่อย นะ ข้างกระบอกอะไรนะ หมดสมัยแล้วครับ เพราะว่า เหรียญรุ่นเก่าๆนั้นออกจากโรงกษาปนะ โรงกษาป ไม่มีสิทธิ์ครับคนธรรมดาไม่มีไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปดูหรอกครับ ใครจะได้เข้าไปดูในโรงกษาปไม่มีหรอกครับ นะ ก็สร้างก็ สืบทอดกันมา ข้างเลื่อยข้างกระบอก ทำที่โน่นทำที่นี่ นะ เราถ้าเราไม่ไม่รู้ประวัติศาสตร์ประวัติ การสร้างเหรียญบ้าง เราก็ยังไม่ไม่เชื่อเมื่อก่อนผมก็เคยเชื่อนะครับ ข้างเลื่อยข้างกระบอก หาไปเถอะไม่เจอสักทีเจอก็ไม่เคยสวยเลย ผมลองเอาข้างเลื่อยมาส่องแล้วอะ ไม่มีไม่มีไม่มีสวยสักเหรียญไม่มีชัดสักเหรียญนึง ข้างกระบอกข้างเลื่อย ต่างกันเยอะครับ อ่าไม่เชื่อลองนะ เห็นไหมครับเมื่อล้างเสร็จแล้วก็ยังสวยงามเหมือนเดิม นะ ยังไงก็ฝาก ติดตามก็ด้วยแล้วกันเผื่อมีอะไร เหรียญอะไรดีๆก็อาจจะมาไลฟ์ให้ให้ชมกันนะครับ อันไหนที่ผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ลองลองไลฟ์ดู พอดีมีเหรียญอยู่แล้ว เผื่อคนที่ยังไม่เข้าใจเผื่อ อาจจะ ลองฟังดูนะครับแล้วก็ลองแยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีว่า ความจริงมันเป็นแบบไหน ไม่ยากครับถ้ามีของจริงก็เอามาขึ้นมาเทียบได้เดี๋ยวนี้ เครื่องมือทันสมัยหมดแล้วครับ จะคิดว่าตรวจสอบไม่ได้อะไรไม่ได้ นะ กล้อง สิบ เอ็กซ์ มันก็คือ มันก็เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมถ้าบอกว่าดูด้วยตาดูด้วยตา มาใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ อ่ะเพราะว่าสมัยก่อนมันมันมีแค่กล้อง สิบ เอ็กซ์ ก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับ ทำไมไม่ใช้ตาเปล่าดูอ่ะ ว่ากล้องดูเอาไปดูอะไร จะขยายไปดูอะไร นี่ไงครับก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องมือทันสมัยนะจากเมื่อก่อน สิบ เอ็กซ์ เดี๋ยวนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็น สามพัน เอ็กซ์ ใช่ไหมทำให้เราดูง่ายขึ้น เราไม่คิดเลยว่าทำไมเซียนใหญ่ๆทำไมเขาไม่ขึ้นกล้องแบบนี้ให้ดูอะ สอนอธิบายขั้นตอนการผลิต ไม่เคยสอน เราก็เลยไม่ได้รู้ จำ ก็เลยได้แต่จำเข้ามา ยกขึ้นมากันนี่ต้องมีตำหนิตรงนี้นะ เส้นแตกตรงนี้นะนี่เห็นไหม นี่ถ้ามีตรงนี้โอกาสแท้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะขอบต้องเป็นอย่างนี้นะขอบต้องมีร่องฟันอย่างนี้ต้องมีบ่าอย่างนี้ ถ้ามีอย่างนี้แท้เลยโอ้โหเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่เคยเห็นของจริงสักทีตามหาอยู่นั่นแหละไม่มี จะเจอสักที พอเจอของจริงๆเขาก็ปล่อยทั้งนั้นแหละเนี่ยบางคนถ้าเรายังหลงนั้นอยู่พอเจออย่างนี้เขาก็ปล่อยครับก็ ก็คิดว่าเป็นพระใหม่พระย้อน จริงมันมันไม่ใช่พระย้อนย้อนถ้าย้อนจริงๆเขาก็ต้องลงพศบอกนะ พระไม่ได้สร้างมา ซ้ำกับอาจารย์หรอกศิษย์ไม่ ซ้ำกับอาจารย์ถ้าย้อนปีไหนเขาจะลงในเหรียญเลยบอกว่าย้อนปีนั้นปีนั้น สังเกตดูบางเหรียญไหมย้อนยุคเขาก็จะบอกว่าย้อนยุคปีอะไร นะแต่นี้เรา มันเป็นคำพูดให้เราเชื่อไม่รู้จะพูดยังไงก็เป็นย้อนไปหมด เราก็เลยหลงไปอย่างนั้น ก็แล้วแต่จะคิดนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้น นะ แต่อีกหน่อยก็ต้องมันมันไปไหนไม่ได้ก็ต้องมาทางนี้แหละครับนะ ทางวิทยาศาสตร์นี้ก็สามารถที่ให้คำตอบได้ชัดเจนนะครับ แท้ยังไงไม่แท้ยังไงอธิบายได้หมด ถามเซียนเนี่ยแท้ยังไง อธิบายไม่ได้เก๊ยังไงอธิบายไม่ได้ เขาบอกเขาไม่เล่นกันเขาไม่เล่นกันอ้าวแล้วเขาเล่นกันยังไงอะเล่นเหรียญที่ทำขึ้นมาเองใช่ไหม เห็นไหมครับความสวยงามพุทธศิลป์ สวยงามมากหลวงพ่อจงนะครับนะดูด้านหน้านะนี่ล้างเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ คลิปที่แล้วเนี่ยทำไปแล้วสายมันหลุด เลยก็ต้องเลยเริ่มเริ่มต้นใหม่อันนี้ทำมาต่อถ้าคนดูไม่ ไม่ติดต่อกันก็ลองย้อนกลับไปดูเผื่อจะมีให้ดูว่าเหรียญที่ยังไม่ได้ล้างเป็นแบบไหนหลวงพ่อจงนะ ร่องรอยการแกะ ชัดเจนครับ นะ ถ้ามีสวยก็ลองมาเทียบได้เดี๋ยวนี้มันสามารถเทียบกันได้เลยครับ ใช่ไม่ใช่แบบไหน ครับ สวยงาม นะครับดูร่องรอยการแกะ มาธรรมชาติ อย่างนี้ถอดยากครับ นะ นะ เห็นดวงตาแววตาดูการแกะ ออกจากบล็อกจริง เห็นไหมครับ สวยไหมครับนะดูเส้นหน้าผาก ถึงจะสึกยังไงข้างในมันก็ต้องยังอยู่เสี้ยนตามพื้นเนี่ยหน้าผากถึงจะสึกไม่เห็นรอยริ้วหน้าผาก แต่ส่วนที่ต่ำกว่ามันก็ต้องยังอยู่นะในในตาถึงจมูกจะสึกไปมาก ตาแววตาด้านในก็ต้องยังอยู่นะดูการแกะ เห็นไหมครับ พื้นผิวไหมสวยตึงธรรมชาติ นะ ถอดยาก มาดูความเก่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูโลหะ เดี๋ยวขยายเข้าใกล้ดินดูโลหะดูความเก่าของทองแดง เห็นไหมครับ พ่อจงเหรียญที่แพงสองสี่แปดสี่เห็นไหมครับดูโลหะดิ เห็นไหมทองแดงข้างในเห็นไหม ตอนนี้คราบ อันนี้มันบังเห็นไหมพอเราล้างเราจะเห็นไหม ความเก่าธรรมชาติเห็นไหมครับ ทำให้เรามองง่าย นะเห็นไหม ดูความเก่าเถอะเนี่ยล้างแล้วความเก่าก็ยังอยู่ เห็นไหมครับ ครั้งแรกนะ <laughs> วันนี้ก็ พูดคนเดียว ฟังคนเดียว ดูคนเดียวสบายใจ <laughs> เขาว่าบ้าไปแล้วล่ะพูดคนเดียวได้ <laughs> เห็นไหมดูเสี้ยนธรรมชาตินะ คนเรานี่พูดคนเดียวก็พูดได้นะอธิบายคนเดียวก็ได้ ฟังเองก็ได้ เห็นไหมครับอันนี้เดี๋ยวซูมออก ก็ว่าบ้าไปแล้ว คนบ้าที่พูดได้ แน่เห็นไหมครับ มานี่ซูมออกดูธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นข้างแบบข้างปั๊มตัดนะฮะ ปั๊มตัดนี่แหละไม่มีข้างเลื่อยข้างกระบอกครับ ออกจากโรงกษาปณ์นะปั๊มตัด ตอนนี้เราไม่ได้ไม่ได้ส่องข้างให้เห็นก็คือปั๊มตัดจากโรงกษาปณ์เนี่ยปั๊มแล้วก็ตัดเลย เพราะพระสมัยก่อนยังไม่มีคนเล่นกันหรอกครับ เอาเข้าบ้านยังเข้ายากเลยสมัยก่อนเพิ่งเริ่มเล่นเมื่อปีสองศูนย์นี่ที่ประกวดสอง สองกว่าสองศูนย์นะ ประกวดครั้งแรกเหรียญ ก็ประมาณปีสองศูนย์เพิ่งจะเล่นกันนี่เอง เพราะสมัยก่อนเล่นพระกุ พระกุพระเนื้อชินเนื้ออะไรกันนะ เหรียญเพิ่งจะเริ่มเล่น แต่พอเราศึกษาเรารู้ว่า บล็อกถอดบล็อกแกะยังไงพุทธศิลป์แบบไหนแล้วเราจะหลง หลงชอบว่า พุทธศิลป์สวยงามมาก แล้วง่ายมันมีปีระบุชัดเจนครับ สืบหาง่าย รู้เลย นะถ้าเนื้อผงเนื้ออะไรเรายังต้องไปค้นคว้าเยอะต้องลึก อันนี้มีพศบอกรู้ชัดเจนว่า สร้างปีไหนอะไรปีไหนทันหลวงพ่อหรือไม่ทัน นะ อันนี้ทันแน่สองสี่แปดสี่ นะครับนะยังไม่เห็นนี่สองสี่แปดสี่มีไหม นี่ นี่ไงสองสองสี่แปดห้าเห็นไหม พระจงหน้าต่างนอกดูการแกะตัวหนังสือเห็นไหมครับ ดูเลขแปดเลขห้าไหมเลขสี่ดูการแกะ